เดี๋ยวผมจะเอามือผมเข้าไป ให้มันดูเฮ้ยคุณจะไปหนีบไปอย่างวะ
มือจ้ำนะ
อ๋อเอาละ เอาละชี้จะมอกใดปะ จะมอกใดวะเอากล้ามนี้เอากล้ามนี้เฮ้ยเฮ้ยสู้เฮ้ย กล้ามน้อยนี่ อะไรหนีบไป เอ๊ะกระจอกตัวเนี้ย เราอยู่ที่บุฟ้าสาผมจะพาทุกท่านมาพบกับ คนมือปุ๊ดเลยกันเนี่ย ดูเป็นเป็นหูเลยอ่ะ อ้ำกำบอกอ๋ออ๋ออ้ำกำ
ดีเลือดออกเลยเนี่ย ยักษ์อะ
บอกเลยให้มันนี่ป่ะ
คือมันหนีมันเผลอมันเดี๋ยวตัวน้อยหนีเจ็บหยุดตายเนี่ย
แล้วโดนมีตัวน้อยกว่านี้ไหม มันมีละ
หนีแล้วตายหมดแล้ว
ผมกับซับไม่ขี้แหละเห็นมันก็เลยอยากให้มันลองหนีบพอดูพอละ โอ้มันหนีบแต่อีเลยฮะ โอ้ ทะลุเลยอะ ดูเหรอ
ตัวนี้มันเต้าตัวผู้แรกปู พระราชทานเท่า เล็ก
อืมแล้วมันไม่ได้จะปล่อยเนี่ยมันแบบปล่อยนะเนี่ย แข็งแรงด้วยดู พักกาดแล้วเลยอ่ะ โอ้โห คือว่าเจ็บอีจะไปโดนว่าเจ็บอีจะไป แล้วโดนก็โดนนี่ไป ระวังนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันดีหนีไปเร็วมันดีไปเร็วโอ้ยเร็วขนาดระวังระวังระวัง เฮ้ยเฮ้ยระวังนะระวังนะโอ้โหโวยขนาดเลย เออไป นี่นี่โอ้ระวังนะโอ้น่าโดนมันเก่งเบ้ย โอ้มันเก่งเลย
นั่นเงียบปูเกิงโก้นะ
อันนี้มันตัวใหม่อีกละมาตัวใหม่อีกละอันนี้มาดู option ใหม่อ่ะดูว่ามันจะ ดูกีมันดูกีมันตัวนี้ปัดจิโท อ่ะ ลองเหรอลองข้างๆซ้ายนี่ เป็นไง ข้างขวาแล้วอ่ะลองกีมข้างขวามัน นี่ข้างขวามันลองดู โอ้โหอันนี้นี่ว่องใหญ่เด้อแอนี่มันกีบกีบแก้มาได้เนี่ย
ก็ลองเอามือใช้ของ
เอาเอาละอ่ะ อ่ะ กีบปะกีบเหรอน้อย กีบอะไรกีบโชว์ละสู้ตัวกี้ได้เหรอ กีบอะกีบอะ กีบอะไรกีบอะไร แต่ที่อย่ามีไว้อย่างกล้ามโตๆเนี่ยอันนี้กีบอะไร เนี่ยเอาเนี่ยจะเอากล้ามใหญ่เนี่ยกล้ามใหญ่นี่มันเป็น ออนนี่เนี่ย มันแบบกีบนี่ อ๋อมันมันแบบที่สู้ปอกกล้ามใหญ่กล้ามน้อยนี่กีบดี นะครับมันจะเจ๊กับกล้ามน้อยอย่างเดียวเลยกล้ามใหญ่
อันนี้ กล้ามมันยังกวางโดน
ก็น่ะมันกวงอ่ะกล้ามมันกวงมันอันนี้มันเจ๊กล้ามน้อยอย่างเดียวอะกล้ามใหญ่ไม่อย่างไม่ได้ไงเนาะเนี่ยจอกเนี่ยเอาเอาเลยเอา เอาเอาเอาแหละแหละจริงเอาแหละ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  มันแบบเนี้ยเฮ้ยป่อกล้ามใหญ่แบบเนี้ยมันเอากับกล้ามน้อย
กวาง
อันน้อยนี่ก็เอาให้ต้าให้หนีบเลยกะอ่าเอาเดี๋ยวผมจะเอามือผมเข้าไป ให้มันดูเฮ้ยคุณจะไปหนีบไปอย่างวะ
มือจ้ำนะ
เอาเอาละ เอาละชี้จะมอกใดปะ จะมอกใดวะเอากล้ามนี้เอากล้ามนี้เฮ้ยเฮ้ยสู้เฮ้ย กล้ามน้อยนี่ อะไรหนีบเลย เอ๊ะกระจอกตัวเนี้ยอ่ากันอ่านะ หนีบเลยอ่ะหนีบเลย หนีบ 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 นี่หนีบได้อีกออนดอย ขี้เงินปูไทยแน่ เอออยู่ในต่ำส้มด้วยท่านหนีบนะอีนะออนดอย จอกจอกสู้ฮากะสู้ฮากะ ธรรมดาครับจิบจิบชิวๆแต่อันใหญ่นี่ผมกล้าเข้าเข้าได้กับมันกวงๆละเอียดนะ อืมนี่เนาะ เฮ้ยโดนหนีบเลย